อบความแบบทีมเวิร์กของเรามากกว่าอะไรเงี้ยแบบ
อืม
ก้าวมองกลาง
ช่างหน้าช่างผมอะไรเงี้ยแบบทุกคนทีมเวิร์กมาก
ก้าวมองกลาง
การ การเตรียมตัวล่ะคะ มันต้องเตรียมตัวหนักขนาดไหน เวลาแบบไปโชว์แฟชั่นโชว์สักครั้งหนึ่ง
พี่หนูไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยหนูอะลืมของไปเยอะมาก อย่างเช่นแบบพวกที่ล้างเครื่องสำอางหรืออะไรอย่างเงี้ยเออก็คือจริง
เออ อืม
ๆก็คือ คือชุดอะทางทางทางแบรนด์ D ดี จี อะเขาจะ spon ให้ใช่ไหมคะ
ก้าวมองกลางหน่อยลูก
ค่ะ
มันก็เลยแบบว่าเราก็เลยอ้อชิวๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาก
อืม
แต่ว่าหนูว่าทีมงานหนูอะเตรียมตัวแต่ว่าตัวหนูเองอะจะแบบชิล
เหรอ คือกลายเป็นว่าของใช้ส่วนตัวแทบจะไม่ได้แบบเตรียมตัวอะไรขนาดนั้น
ใช่เพราะเขาเขาแพ็คแบบเป็นชุดชุดว่าเออเรา fitting ไว้อยู่แล้วว่าเออวันนี้เราใส่ชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยของทางดีจีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบเหมือนเราก็เลยชะล่าใจว่าอ้าวของส่วนตัวเราก็เลยไม่ต้องเอาไปเพราะเครื่องสำอางนู่นนี่นั่นก็มี
อืม
ช่างหน้าช่างผมไปด้วยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ต้องพกไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออๆ อืม แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหาใช่ไหมคะ?
ก็ไม่เป็นปัญหาค่ะไปซื้อเอาที่นู่น
อ้าว เหรอ <laughs> เออ เป็นคะ มัน มันสนุกไหมคะ กับ กับการโชว์แฟชั่นโชว์ครั้งนี้
ก็สนุกค่ะ เพราะว่ามันแบบได้เหมือนทุกวันมันมันได้ท้าทายอะไรบางอย่างอะค่ะพี่คืองานเนี่ยพอเวลาไปต่างประเทศมันจะไม่เหมือนประเทศไทยมันจะเราจะต้องแบบ ลงรูปลงคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างเหนื่อยค่ะ แต่ว่าก็สนุกเพราะว่ามีเพื่อนสนิทไปด้วยเลย
ได้ reference อะไรกลับมาบ้างอะครับ
ได้เลยนะคะ
reference อะไรกลับมาบ้าง
Reference อะไรบ้าง
reference อะไรกลับมาบ้างอย่างเช่นอะไรอ่ะพี่
ได้แรงบันดาลใจอะไรกลับมาบ้าง
ได้ได้แรง
อ๋อได้
หลังจากที่ไปตั้งโชว์มาอะไรอย่างเงี้ยแฟชั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือหนูว่า พอไปดูแฟชั่นโชว์เราก็รู้สึกว่า เออเขามีการเขา train กันมาตลอดทุกปีหมายถึงว่าเขามี เขาไม่หยุดที่จะพัฒนาค่ะ ทุกๆโชว์เนี่ยก็จะมี signature ของแต่ละแบรนด์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูรู้สึกว่าแบบ เออเราเราชอบในการแบบเวลาแค่นั่งดูคลิปเราก็สนุกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มัน มัน
ได้กระทบไหล่คนดังอะไรบ้างไหมแบบอืมเป็นไง
คิมคาเดเชียนอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็
ค่ะ
บ้าง
โฟกัสอะไรเงี้ย
ก็ได้ไป private dinner ค่ะกับคิมคาเดเชียนค่ะ ก็ดีค่ะ คือสวยมากสวยมากจริง
คือเขาสวย
เขาสวยมากจริงค่ะ
เอ่อ ทราบ ทราบอยู่แล้วไหมคะว่าจะได้มีการไปดินเนอร์กัน
ไม่รู้เลยหนูว่าเพิ่งไปรู้ว่าอ๋อมี private dinner ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะ schedule งานอ่ะก็คือไปดูแฟชั่นโชว์วันนั้นคือจะยุ่งทั้งวันเลยแฟชั่นโชว์เสร็จ แล้วก็ต้องรีบอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะไปดิน private dinner แล้วจากนั้นก็ต้องมี after party อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มัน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 ค่อนข้าง tight แบบแน่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ค่ะตอนแรกคิดว่ามีแค่ after dinner อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอต้องไปแบบว่า เอ้ยเขาก็ถามว่าเราจะไปไหมอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยไปอยู่ใกล้ๆอะเนาะเราก็รู้สึกว่า
เออ
คือคือเขา
ดี
มันจะไป
เป็นแบบไอคอนของเราเลยเหรอครับหรือว่าไอดอลของเราเลยแบบ
ใช่
ที่เราอยากเจออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้มาเจออะไรอย่างเงี้ยแบบเก้า
จริงๆ หนูว่าตระกูลคาเดเชียนอะเป็นตระกูลที่เก่งมากๆ ทุกคนจะมี signature มีแบบ unique อะไรของตัวเองตลอดหนูว่าทุกคนอยากจะไปเจอเขาจริงๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นคิมหรือว่าเอ่อไคลี่หรือโคเอมันแบบ
หนูได้
ประทับใจ
ซึ่งเราก็ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอกันในงานนี้ครั้งนี้เหมือนกัน
ใช่ เพราะว่าจริงๆอ่ะหนูก็ค่อนข้างรู้มาว่าอ๋อมันเป็นแบบเออชาวคิมคือเป็นคอลเลกชันที่เขาร่วมให้คิมคาเดเชียนมาออกแบบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่คิดว่าเราจะมีการแบบเจอแบบเป็น private dinner เพราะเขาก็จะไม่มีสื่อไม่มีทีมงานอะไรเราเข้าไปเลยคือเราก็คือ หนูกับเจมส์อะไรอย่างเงี้ยก็คือไปไปแค่นั้นตรงนั้นเลย
อืม เราเรา moment ช็อตที่ว่าขอเข้าไปขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะว่าไปขอเขายังไงไปบอกเขายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ถ่าย เออ
จริงๆอ่ะมันคือทุกคนนะคะที่ไปก็จะเป็นเซเลบหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ที่เอ่อถ้ารู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตามโซเชียลมีเดียอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยเขาจะได้รับเชิญไป private dinner อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมีการร่วมพูดคุยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเรากับเจมส์ก็คือแบบอ่าแบบอุ้ยมีจังหวะได้พูดคุยกับเขาเราก็บอกเขาว่าเออแบบประเทศไทยชอบคุณมากๆแบบคุณแบบหุ่นสวยหุ่นสับมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชวนคุยแล้วก็แบบมีเอ่อตากล้องที่เป็นตากล้องของของของทางของทางเขาอะค่ะช่วย
เออ
snap ให้เลย
เขาเขาบอกอะไรกับเราบ้างอะครับเวลาเราบอกเขาแล้วว่าคนไทยชอบเขามากเขาหุ่นสวยหุ่นสับ
เขาก็คงแบบคนชมเขาเยอะแล้วอะเนาะพี่มันก็เลยแบบว่าก็ก็คงก็คงดีใจแหละที่แบบ
อ่า
เออ
ว่าเออโอ๊ยประเทศไทยแบบชมเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วเราดีใจหรือตื่นเต้นขนาดไหนเพราะว่าได้คุยแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับเขาด้วยอะไรเงี้ย
เขาไนท์ไหม
ดีใจโอ๊ยหนูก็หนูก็เกรงอยู่ค่ะแต่ว่าหนูก็เออหนูก็หนูก็ดีใจค่ะ
มีเก่งใช่ไหม
เติมเต็มไหมคะ
ก็ก็โอเคนะดีนะดีนะเป็นประสบการณ์ดีๆเพราะว่าเราก็อ่ะมันมันคงยากมากๆที่เราจะได้แบบพบปะคิมคาเดเชียนนะคะ
อ่า
เต็มอิ่มไหมครับกับทริปการไปดูแฟชั่นโชว์ในครั้งนี้อะไรเงี้ย
อืมเต็มอิ่มในเรื่องของการทำงานความสนุกแบบ มันได้ทุกข์ได้สุขกับเพื่อนๆในทีมเวิร์กในทีมงานอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะแล้วก็ได้ช้อปปิ้งสนุก
ก้าวได้ไปดูกี่แฟชั่นครับ
เก้าก็ไปของ ดี จี ค่ะ Dolce Gabbana ก็ไปไปแค่แฟชั่นเดียวใช่แล้วก็ไปดูของเอ่อแมตตี้ค่ะโบแวนค่ะซึ่งเป็นแบบเอ่อเป็นดีไซเนอร์ที่ที่เอ่อทาง
อืมแค่แฟชั่นเดียว
ดี จี เขา support อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปดูดีไซเนอร์เขา
ได้ได้มีไปเที่ยวกี่วันแล้วก็ช้อปปิ้งหนักไหม
เป็น
ไปเอ่อได้เที่ยวหนึ่งวันค่ะก็ก็ก็ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ล้มละลายเลยไหมล้มละลาย
ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
จริงๆเป็นเป็นครั้งที่เท่าไหร่ของเก้าที่แบบได้ไปนั่งชมแฟชั่นโชว์ที่มิลานอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ที่ที่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือปกติเราก็จะดูแฟชั่นโชว์ที่ที่ไทยเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่นี่ก็ก็ก็ดีใจค่ะเพราะเราก็ตื่นเต้นมากๆว่าเออเราก็ไป
อ๋อ
represent แบรนด์ Dolce and Gabbana อะไรอย่างเงี้ย
ถามถามเรื่องลุคของเก้าหน่อยได้ไหมคะว่า
ค่ะ
ลุคก็มันก็มีความแบบว่าสายฝอขึ้นมาเลยเหมือนกันการปรับลุคด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างคะ
เปลี่ยนลุคทุกวันคือจริงๆอะหนูอะไม่ได้เป็นคนคิดลุคอันเนี้ยต้องแบบขอบคุณช่างหน้ามากๆค่ะพี่นิวตอนแล้วก็พี่มิวอะค่ะทำผมก็คือทุกคนแบบอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าชุดนี้เดี๋ยวแบบทำแบบนี้ดีกว่าด้วยเราเราสบายตรงที่ว่าช่างหน้าช่างผมเขาทำงานด้านแฟชั่นมาก่อนอะเขาจะรู้ว่าแบบเออทิศทางมันไปทางไหนแต่แบบบางคน get บ้างบางคนไม่ get อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็จะเชื่อเขาว่าเออโอเคเราเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันทำให้เรารู้สึกว่าสนุกกับการแต่งตัวไหมก้าวตอนนี้
อยากปรับ
สนุกค่ะถ้ามีเขานะแต่ถ้าเราอยู่คนเดียวอ่ะเราก็คงแต่งไม่ได้แบบเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่าอยากปรับให้ดูโตขึ้นด้วยไหมคะ
อยากจะลุกขึ้นมาอืม
อุ๊ยไม่ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นค่ะว่าแบบอยากปรับให้ดูโตอะไรอย่างเงี้ยก็คือแล้วแต่เขาเลยเพราะว่าเราเองก็คงดูโตไม่ได้เท่าไหร่เราก็ตัวเล็กกระจิ๋วหลิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติดใจไหมครับกับการไปชมแฟชั่นโชว์ครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยติดใจไหม
ก็ดีนะพี่มันเป็นประสบการณ์ดีๆนะถ้าได้ไปอีกหนูก็อยากไปอีก
เออเขามีทับทงทับทามอะไรบ้างไหม
เออก็มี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 คุยกับกับกับเอ่อคนในวงการแฟชั่นไว้บ้างค่ะแต่ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้อะไร
อืม เหมือนเป็นการฝากเนื้อฝากตัว
ใช่ อะไรประมาณนั้นก็คุยคุยกัน
นอกจากได้ได้เจอคิมแล้วได้เจอคนดังอะไรอีกไหมครับ
อืมคือเราจะไปทางเจอทางเออคือจะบอกว่าเราไปอะไร Dolce Gabbana เนี่ยทางเอเชียเนี่ยจะมีแค่ทางเวียดนาม
อ๋อ
แล้วก็คนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ได้แบบเจอเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะเจอแบบเออเซเลบเวียดนามนะคะอย่างอย่างโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบเราก็ไปสนิทกันที่นั่นเลย
การไปโชว์แฟชั่นโชว์แต่แต่ละครั้งอะค่ะคนมักจะเอารูปดาราของแต่ละคนอะมาเปรียบเทียบกันถึงแบบลุคต่างๆเก้ามองตรงนี้ยังไงบ้างคะ
โอเคค่ะเก้า
หนูว่าไม่ต้องเปรียบเทียบหรอกเพราะว่าแต่ละคนก็มีสไตล์แบบแตกต่างกันแล้วก็ มันหนูว่าการไปทำงานต่างประเทศมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็ท้าทายตัวเราเองอยู่แล้วอะค่ะหนูว่าทุกคนก็อยากจะทำ part ตัวเองให้ดีที่สุดแหละ
ครับอ่ะอันนี้นะครับ
เดี๋ยวบินกลับมาไทยก่อนค่ะอ่ะตอน
ค่ะ
เอาบินกลับมาเอาค่ะ
นี้โสดมาสักพักแล้วเนาะเก้าเนาะสถานะหัวใจตอนนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ว่างเหมือนเดิมค่ะจากที่
มีหนุ่มๆ
เจอกันวันนั้นก็ว่างเหมือนเดิม
ป้ากลับมาไทย
พี่คนไม่เจอพี่คนนี้
อ๋อไม่ได้เจอเหรอไม่ได้เจอเหรอ
ไม่เจอพี่ไม่เจอไงพี่เลยไม่รู้
ผ่านไปสามวันเผื่อจะมี
ไม่มี โอ้ยพี่มันจะเร็วได้ขนาดนั้น
อ่าคือแบบไปส่งสายฝอมาไง
เออ
หนูก็อยากเจอนะ
อ๋อเหรอ
แต่ไม่ได้ไม่ได้จริงๆอ่ะ
เผื่อ เผื่อมีใคร inbox มาในช่วงสามสี่วันนี้
ไม่มี
จะได้อัปเดต
มัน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 เงียบขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เงียบกริบเลยค่ะ
มีคน inbox มาแต่ไม่ได้อ่านหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีเราปิดไดเรกด้วย
เขาปิดปิดอะไร
อ๋อปิดไดเรก
ก้าวเราไม่มีข่าวว่าแบบพระเอกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนร่วมช่องหรืออะไรเงี้ยเขาตามรุมจีบเรานี่เรื่องจริงไหม
ใครอ่ะ
เขาบอกว่ามีพระเอกหลายคนแบบว่าอยากจะแบบ
หนูอยากรู้เลยนะเนี่ย
อ้าว
หนูอยากรู้เลยนะเนี่ย
เขาบอกมีหลายคนมากสำหรับตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
เอาถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดี
เออเริ่มงานอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่ไม่ไม่มีเลยค่ะถ้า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 หนูตัวหนูรู้เองนะหนูไม่ไม่มีเลยค่ะ
แสดงว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้กลิ่นอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ได้กินกินอะไรอ่ะพี่เหม็นเปรี้ยวอย่างเงี้ยหรอเหม็นเค็มหรืออะไร
กิน กินโควิดเหรอเป็นโควิดเหรอ เป็นโควิด
มีมีจะมีแบบใครเข้ามาคุยมาอะไรอย่างเงี้ยเรามีอะไรตรงนี้ไหม
ไม่มีเลยค่ะหนูว่า คงไม่มีใครอยากจะเข้ามามั้งหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
อ่า ซึ่งมาดูว่าช่วงนี้เราไม่ได้โฟกัสไม่ได้อะไรกับเรื่องความรัก
ไม่ไม่ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะไม่รู้จะตอบอะไรไม่เหงาค่ะไม่เหงา
เหงาไหมเหงา
ยุ่งกับงานเนาะ
สนุกดี หนูทำทุกวันหนูก็ไม่มีเวลาที่จะนอนแล้วพี่หนูง่วงมากตอนเนี้ย
<laughs> ชอบอ่ะ
รู้สึกยังไง
เออชอบอ่ะ
เออง่วงมาก
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบพออ่ะนางเอกโสดๆมาอะไรเงี้ยก็จะมีข่าวว่าคนนู้นคนนี้รุมจีบกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ รู้สึกยังไงอะคะก็ ก็เป็นเรื่องปกติแหละที่แบบว่าเออถ้าคนเอ้ยเป็นแบบเป็นเป็นเซเลบเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำไมถึงไม่มีคนมาจีบเราก็แบบถ้าเราเป็นแบบ มองมองแบบภาพว่าเฮ้ยทำไมพี่เขาไม่มีคนมาจีบเขาก็แบบเออเขาก็ดูแบบว่าเจอคนเยอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงตั้งคำถามเหมือนกันเลย
เออ
สเปคเราเป็นยังไงอ่ะถ้าหมดตอนเนี้ยตอนนี้สเปคเราแบบเปลี่ยนไปไหมจากเมื่อก่อนหรือ
โอ้ย ยากจังเออ
อยาก
สเปคคงเดิม
หรือยังไงเออก็ต้องเปลี่ยนหน่อยสิ
เออชอบ อยากอยากอยากได้คนที่เขาเอ่อ มีวุฒิภาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ อยู่กับเราเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเค
อายุที่มากขึ้นมันทำให้มุมมองความรักเราเปลี่ยนไหมคะ
มากค่ะหนูว่ามันเป็นเรื่องของหนูว่าทุกคนน่ะจะมีแบบ state of life ของตัวเองคือ คือเขาว่า standard ว่าสิบปีเราจะเปลี่ยนใช่ไหมพี่แต่หนูว่าบางคนมันก็เร็วกว่านั้นคือบางทีเนี่ยเราอาจจะชอบคนนี้เราสนุกกับคนนี้แต่พอ state of life เราเปลี่ยนไปอายุถึงอายุหนึ่งเราก็มองจุดมุ่งหมายในชีวิตเราเปลี่ยนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามีผลมากๆเลยค่ะกับกับการแบบทำยังไงให้ maintain ชีวิตความสัมพันธ์ของเรามันไปได้ยาวอะไรเงี้ยยากมากยากมากจริงค่ะ
แต่เทรนด์ช่วงนี้เป็นเทรนด์โสดกันไหมเพราะว่าเออหลายๆคนก็โสดกัน
นี่เทรนโสดเหรอคะ
มึงเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอ่ะ
เยอะ
เอ้ย ไม่เป็นไรพี่โสดแล้วสวย
เออ
เออโอเคโอเค
จุด งั้นจุดมุ่งหมายเรื่องความรักของเราเป็นยังไงตอนนี้เก้า
ไม่ไม่ได้คิดเลยค่ะคงทำงานไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
สวยแล้วสวยนะ
โสดแล้วเราจะดูแลตัวเอง
ใช้ได้กับก้าวคนเดียวนะลูก
ขอบคุณค่ะ
ใช้ได้กับก้าวคนเดียวนะลูก
นอนเอาเวลา
เรามั่นใจเรามั่นใจเรามั่นใจ
เอาเวลาไปนอนกับเล่นเกมดีกว่า
โอเคขอบคุณมากก้าว
โอเค อ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ก้าวก้าวกล้องนี้หน่อยลูก